สวัสดีครับบางวันจากช่องตรงเป็นตุงนะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับบางครอบครัวคอบอลนะครับรีบๆเข้าไปนะครับทางเข้าอยู่หน้าช่อง TikTok นะครับฟุตบอลโลกรอบ8ทีมสุดท้ายคืนนี้เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับในเวลาตี 2นะครับระหว่างทีมชาติอังกฤษขวัญใจมหาชนของใครหลายๆคนนะครับกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ คู่นี้ความพร้อมของนักเตะนะครับเป็นยังไงมาดูกันทีมชาติอังกฤษนะครับต้องรอเช็คความฟิตของดีแคนไรท์เพียงคนเดียวเพราะว่าเนื่องจากวันพุธที่ผ่านมานั้นมีอาการป่วยไม่ได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับแต่คาดว่าน่าจะผ่านความฟิตลงไปได้แล้วก็ได้ราฮีมสเตอร์ลิงนะครับบินกลับมาจากอังกฤษหลังจากไปจัดการกับเรื่องของครอบครัวนะครับซึ่งโดนปล้นที่ประเทศอังกฤษนะครับกลับมาแล้วนะครับ11ตัวแรกนะครับที่แกเรต เซาเกตจะใช้น่าจะมีนะครับโจแดนพิกฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูนะครับแบ็คขวาเป็นคายวอลเกอร์นะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับน่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายกับจอห์นสโตนส่วนแบ็คซ้ายนะครับลุคชอนะครับกองกลาง3คนนะครับมีดีแคนไรท์นะครับแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับส่วนอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับ ส่วนกองหน้า3คนนะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากบูกาโยซาก้าฟิลโฟเดนและแฮร์รี่เคนนะครับส่วนทีมชาติฝรั่งเศสนะครับไม่มีปัญหาในเรื่องการจัดตัวผู้เล่นดีดีเย เดชองสามารถใช้ผู้เล่นได้อย่างเต็มที่นะครับ11ตัวผู้เล่นของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับน่าจะประกอบไปด้วยฮูโกโฮริสนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับแบ็คขวาเป็นยุนกุนเด้ราฟาเอลวารานกับอูมาปาเวกาโนนะครับยืนเซนเตอร์ฮาฟส่วนแบ็คซ้ายเป็นเดโอแอนนองเดสนะครับส่วนกองกลางนะครับชูอาเมนดี้ราบิโอและก็อุสมันเดเบเล่นะครับกองหน้า3คนมีกิสมันแล้วก็เอ็มบัปเป้หน้าเป้าเป็นชิลูนะครับคู่นี้นะครับ ต้องบอกว่านะครับ อังกฤษฟุตบอลโลกหนนี้เกมรับมาดีเหลือเกินนะครับยังไม่เสียประตูเลยนะครับยังไม่เสียประตูเลยนะครับ <coughs> ต้องยอมรับว่านะครับเกมรับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้อังกฤษนั้นนะครับโชว์ฟอร์มสวยหรูตั้งแต่รอบแรกมาเลยส่วนทีมชาติฝรั่งเศสนะครับยิงได้ทุกนัดนะครับยิงได้ทุกนัดเป็น เกมรุกนะครับที่มีความจัดจ้านเฉียบคมโดยเฉพาะนะครับประธานเป้โอ้ฟุตบอลโลกหนนี้มาดีมากนะครับมาดีมากฟุตบอลโลกหนนี้นะครับประธานเป้ยังนำดาวซัลโวอยู่ นะครับคู่นี้นะครับเกมการเล่นนะครับเป็นไปแบบนะครับต่างคน ต่างอยากครอบครองฟุตบอลนะครับไม่เสียฟุตบอลง่ายๆนะครับก็น่าจะเป็นนะครับฝรั่งเศสนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเปิดเกมรุกตามสไตล์บุกใส่อังกฤษนะครับด้วยกับเกมรุกที่จัดจ้านนะครับด้วยกับความเฉียบคมนะครับ ด้วยกับความเร็วนะครับที่กองหน้าของฝรั่งเศสนั้นนะครับมีความเร็วมากกว่าเกมรับของอังกฤษบางมองว่าคู่นี้จะเล่นกันอย่างสุดมันนะครับ แล้วก็จะเป็นฝรั่งเศสที่เฉือนเอาชนะอังกฤษนะครับโดยที่เลทเปิดมาที่ปอปาตากลมสำหรับฝรั่งเศสนั้นนะครับบางมองว่ายังไงคืนนี้ฝรั่งเศสน่าจะเอาชนะอังกฤษได้นะครับเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับ Head to Head ที่เจอกันมานะครับ ระหว่างคู่นี้นะครับ5ครั้งหลังสุดนะครับเป็นในปี 2008 นะครับฝรั่งเศสเอาชนะอังกฤษ 1-0 นะครับเป็นเกมกระชับมิตรนะครับแล้วก็กระชับมิตรอีกในปี 2010 อังกฤษก็แพ้ฝรั่งเศสในบ้านไปอีก 1-2 นะครับ ในเกมปี 2012 นะครับเป็นเกมยูโรนะครับเสมอกันไป1-1 ปี 2015 อังกฤษชนะฝรั่งเศส 2-0 ในเกมกระชับมิตรและก็ครั้งหลังสุดนะครับปี 2017 เป็นฝรั่งเศสนั้นชนะอังกฤษในนัดกระชับมิตรไป3-2 นะครับคู่นี้นะครับบางชี้ไปที่ฝรั่งเศสครับผมสวัสดีครับ